ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผม วันนี้คุณก็อยู่กับช่องคุณกัน Channel วันนี้นะครับ เสียงผมก็อาจจะเบาไปนิดนึงนะครับผม เพราะว่า อะไรนะ บ้านผมเขาก็ เงียบกันนะครับ โอเค เพื่อไม่เป็นการเสียเวลา เรามาเริ่มกันเลย เริ่มจาก figure ไม่ใช่สิ เราจะเริ่มจาก figure ได้อย่างไร ก็ เริ่มจากพลังรวมของผมนะครับ ก็ เพิ่มขึ้นมาเยอะเลยนะครับ ก็ 360,000นะครับผม เลเวลก็ 60 นะครับ ความจริงพลังผมก็น่าจะ มากกว่านี้นิดนึงนะครับ นี่ไง 370,000นะครับผม แล้วก็พลังอันดับหนึ่งของผมของ เซิร์ฟตอนนี้ก็เกือบจะแตะล้านแล้วนะครับ แถมมีทัตสึมุกิร่าง2ด้วยนะครับผม โอเค เราไปดูที่ผ่านด่านก็อยู่อันดับที่ 523 นะครับผม ตัวละครสุดเก่งก็อยู่อันดับที่ 173 และกิล ก็อยู่กิลอันดับที่ 3 นะครับผมกิล VGN นะครับ ก็อันดับของผมก็ขึ้นมาเยอะเลยนะครับผมจาก คลิปที่ผ่านๆมาก็ใกล้จะแตะ top 200 แล้วนะครับผม ต่อไปนะครับ เรามาดูตรงตัวละครนะครับผม นี่แค่จะมาอัปเดตเฉยๆนะครับผมก็ไม่ได้จะอะไรมาก ตรงตัวละครนะครับผมก็จะมีโกลเด้นบอลนะครับ เป็นตัวเอกนะครับผม พลังก็ 107,659 นะครับผม อุปกรณ์นี่ก็จะ 2 ดาวกับ 1 ดาวนะครับผม มันก็จะเป็นโจมตีอัตรา critical HP HP นะครับผม โจมตีความเร็วแล้วก็โจมตีอัตราลด damage ก็จะเป็นเพิ่งได้มาวันนี้สดๆร้อนๆนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำคลิป รีวิวนะครับผม มา ต่อไปตรงพัฒนานะครับ ก็ กรอบม่วง 3 จุดนะครับผม skill limit ที่ 9 ก็ตอนนี้ก็ใกล้จะขึ้น 5 ดาวแล้วนะครับ ก็แค่ เหลือฟาร์มเศษ อีกนิดหน่อยก็น่าจะขึ้นได้แล้วครับ ตรงปลุกตื่นนี่ก็ 2 ดาวม่วงนะครับผมก็การที่จะขึ้น 3 ดาวม่วงก็เป็นเรื่องที่ยากนะครับ เพราะว่ามันใช้เยอะมากๆนะครับผม โอเค stat รวมก็จะประมาณนี้นะครับผม HP 157,800 นะครับ พลังโจมตี 37,000 พลังโจมตีนี่ตอนแรกผมน่าจะดันได้ประมาณ 39,000 นะครับผม แต่ก็ เปลี่ยนมาใส่เป็น HP นิดหน่อย แล้วก็ความเร็วนิดหน่อยนะครับผม ส่วนอัตรา critical อยู่ที่ 42% นะครับผม ถือว่าปั้นได้โหดพอตัวนะครับ อัตราคริ 42% เนี่ย ต่อมาจะเป็นแทงท็อปนะครับผม เป็นตัวละครลูกรักที่ก็ใกล้จะตก beta เต็มทีแล้วนะครับ มาไหนๆก่อนที่จะตก beta นะครับ ผมก็จะมาทำการรีวิวสักนิดหน่อยนะครับผม ก็จะเป็นกรอบม่วง2จุดนะครับ limit ที่7นะครับผม ตรงปลดขีดนี้ก็จะ3ดาวนะครับ การที่จะขึ้น4ดาวนี้ก็ ยากมากๆเลยนะครับผม หรือไม่ผมอาจจะฟาร์มมันขึ้น4ดาวนะครับ แล้วก็อาจจะใช้คู่ร่วมกับคอปูบอมนะครับผม ตรงพัฒนานี้ก็บุกตื่นก็1ดาวม่วงนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าจะทำขึ้น2ดาวม่วงนะครับผม เพราะว่า ทรัพยากรไม่ค่อยเหลือนะครับ ตรงการ์ดก็จะไม่มีดาวนะครับผมเลเวลก็จะ ไม่ได้มากมายเลย ไม่ได้มากมายนะครับผม อุปกรณ์นี่ก็จะใส่เป็นเซตคะกันหมดเลยนะครับผมก็จะเป็นโจมตีอัตราต้านทาน HP ความเร็ว ชิ้นนี้ดีมากนะครับผม HP HP เปอร์เซ็นต์อันนี้นี่โคตรดีเลยนะครับผมแล้วก็ HP HP เปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับ ก็ ดีหมดเลยถ้าเพราะว่านี้ก็มีอัตราต้านทานมาด้วยนะครับผม stat โดยรวมก็จะ HP ก็จะพอๆกับ Golden Ball นะครับผมใจกดผิด HP นี่เห็นไหม Golden Ball จะมากกว่าประมาณ500นะครับผม พลังโจมตีก็ 17,000 นะครับผม พลังก็ไม่ค่อยได้อัพอะไรเยอะนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็เอาของทั้งหมดนี้มาลงที่ Golden Ball นะครับ ต่อมานะครับผม เจนอส ตัวนี้น่าถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะใกล้ขึ้น5ดาวแล้วนะครับ ตรงพัฒนานะครับ ก็เกือบจะขึ้นกรอบม่วงบวก1แล้วนะครับผม เหลือฟาร์มนิดหน่อย skill limit ที่7นะครับผม บทขีดนี่ไง ขาดอีกนิดนึงนะครับผมก็จะขึ้น5ดาว เมื่อขึ้น5ดาวก็จะอัปเกรด skill passive นะครับ ปลุกตื่นก็ยังไม่ได้อัพนะครับผม โอเค อุปกรณ์นะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับผมก็ไม่ค่อยได้อัพ ก็จะตามนี้ HP โจมตี อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับผม แล้วก็อันนี้ มา stat โดยรวมของเจนอสของผมนะครับ ก็จะอยู่ที่ HP 100,000 พลังโจมตี 14,900 นะครับผม อัตรา critical 20%เลยเนี่ย ลืมดูเลย ตัวโซนิกนะครับ โอเค ตัวนี้ก็ตกไปตั้งแต่เกมเปิดหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับผม โอเค ส่วน stat กับค่าอะไรต่างๆ ก็จะตามนี้นะครับผมกรอบม่วง1จุด skill limit ที่6เองนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายอาวุธกับ Golden Ball เนี่ยครับ ก็เลยโดนแย่งหมดเลย ปลดขีดนี่คือผมก็จะทำแค่3ดาวพอนะครับ การที่ขึ้น4ดาวนี่มันก็จะไม่ค่อยคุ้มหรือว่า แล้วก็ใช้เศษเยอะด้วยนะครับ จะเหมือนกับตัวแทงท็อปมาสเตอร์ผมนะครับผมที่ไม่สามารถทำขึ้น4ดาวได้นะครับแต่ ถ้าคุณผู้ชมอยากให้ผมทำแทงท็อปขึ้น4ดาวนี่ก็ ผมขอไลค์สัก5ไลค์พามโอเคครับก็ขอไลค์สัก5ไลค์นะครับผม แล้วผมจะมารีวิวแทงท็อปมาสเตอร์4ดาวของผมให้ดูนะครับ โซนิกก็จะ ส่วนอาจจะไม่ใช่ ตรงนี้ ตรงปลุกตื่นก็ไม่ได้อัพนะครับผม ประวัตินี่ก็เอาผมได้มา5เศษ ดีใจมากเลย โอเคนะครับผม ตรงการ์ดแล้วก็ไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ อุปกรณ์ก็จะใส่เป็นป้องกันอัตรา critical นะครับผม ก็ตามนี้นะครับผม ตัวที่ผมจะใช้จริงๆก็จะมีแค่1 Golden Ball นะครับแทงท็อปมาสเตอร์นะครับแล้วก็ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ตัว บีทคิงนะครับผมส่วนอื่นก็จะใส่เซตมั่วๆไปนะครับ แต่ก็ยังถือว่ามีบทบาทในทีมนะครับผม stat โดยรวมของ stat โดยรวมของตัวเลยเนาะ ผมลืมแล้วตัวเลยเนาะ นี่คุณผู้ชมตอบแทนนะผมว่าตัวอะไร พี่มินีตัวอยู่ตรงนี้ไงเนี่ย <laughs> โอเคครับผม stat โดยรวมก็ HP ก็ 90,000 นะครับ 90,000 กว่าๆแล้วก็พลังโจมตี 17,000 นะครับผม ตัวนี้จะ combo กับ Golden Ball ได้ดีนะครับผมก็คือ ติดบทขยี้นะครับก็จะโดน damage เพิ่มเติมอีก 10% นะครับผมนี่ damage โบนัสอีก 10% ถ้ามี Atomic นี่คือจะ combo แบบ ปุ้มบัมบุ้มบัมเลยนะครับผม จากนั้นก็จะมาอยู่ที่ โมเมงไรเดอร์เรานะครับผม stat ก็จะตามนี้นะครับขอบม่วง1จุด skill ก็ limit ที่6นะครับผม บทขีดก็4ดาวแล้วก็น่าจะใกล้ขึ้น5ดาวเร็วๆนี้นะครับ บทขีด ตรงเนี้ยถ้าผมอัพจริงๆอ่ะอาจจะได้แบบ กูดปาร์นะครับผมถ้าเรามีเศษไอ้นี่มากพอนะครับ ตรงประวัติก็จะตามนี้นะครับผม ไอเทมอุปกรณ์ ตรงนี้คือก็จะตามนี้นะครับผมก็จะเน้นเป็นความเร็วนะครับ ความจริงอันนี้ก็มีความเร็วนะครับแต่ผมก็เลือกใส่เป็น HP นิดหนึ่งนะครับผม ส่วนชิ้นนี้โจมตี HP 8% ถือว่าดีนะครับผมส่วนตรงนี้ก็ไม่ได้อัพอะไรมากนะครับ stat โดยรวม HP เกินแสนไหมอ้าวไม่ใช่ ปั้ม HP ก็ 77,759 นะครับผม แล้วก็พลังโจมตี 14,000 โอเคพลังโจมตีนี่ไม่ต้องไปสนครับเพราะว่าเอาแต่ ulti ความเร็วก็เกือบจะ200นะครับ และตัวสุดท้ายฟิง ราชาน่านฟ้านะครับผม มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลากรอบม่วง limit ที่8บทขีด3ดาว ปลุกตื่นไม่ได้อัพแล้วก็ประวัติก็ตามนี้ครับผม ส่วน item การ์ดปั๊บพิเศษก็ไม่ได้อัพเลยมาก แล้วก็จะมีสีส้มอีก1ชิ้นนะครับผม ผมก็จะหาเศษส้มมาทำเรื่อยๆก่อนนะครับ นี่ก็จะตามนี้นะครับผมก็จะมีแค่ HP 6% อันนี้ก็จะมีพลังโจมตีเยอะอยู่นะครับ โอเคมาดู stat โดยรวม ปิ้ง HP 72,000นะครับผมแล้วก็พลังโจมตี 13,000ตัวนี้ผมอาจจะใช้นะเพราะว่ามันมีอัตราไม่ใช่อัตราดี มันมีโอกาส 50% ที่จะทำให้ติด stun นะครับผม และอีกตัวหนึ่งตัวที่เอามาตีบอสนะครับ บีทคิงตัวละครลูกรักทีมเก่าของผม ตอนนี้ก็ได้กลายเป็นตำนาน ตรงเลเวลก็เลเวล 49 นะครับผมกรอบม่วง 2 จุด limit ที่ 8 กดคลิกก็ 3 ดาวนะครับผม ผมสามารถทำขึ้น4ดาวได้เลยนะ ตรงนี้ 7 ชิ้นใช่ไหมครับ ก็จะเป็น 49 แล้วก็จะมีแลก กล่อง SS กล่อง SI หลายกล่องอยู่นะครับ แต่ผมไม่เอานะครับผมเพราะว่า อาจจะต้องเก็บ กล่อง SR ไว้ให้ตัวกูเดมบอลในการทำขึ้น 5 ดาวนะครับผม โอเคตรงปลุกตื่นนะครับ ก็จะ ขาดอีก1ช่องนะผมก็จะทำขึ้น 2 ดาวม่วงได้นะครับ คือ2ดาวม่วงผมอาจจะรีทิ้งนะครับผม เพราะว่าก็ควรจะเก็บเศษไว้นะครับ เพราะว่าตอนนี้เหมือนก็เอามาจากตีบอสนะครับผม โอเค ก็จะตามนี้นะครับ นี่ ต่อไป เรามาดูในประลองนะครับ ว่าผมอยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้วนะครับผม ลานประลองนี่ผมจะอยู่อันดับที่223นะครับ ก็จะเป็นแรงสูงสุดนะครับผม ก็ การที่จะขึ้นแรงสูงสุดนี่ก็ ยากมากๆเลยนะครับผมก็คือการที่จะขึ้นแต่ละแรงนะครับ มันก็จะมีอุปสรรค ให้ตีใช่ไหมครับผมก็ต้องติดท็อป100ด้วย ผมจะมาโชว์ความตึงนะครับผม ผมจะสู้กับคนไหนดี เอาคนนี้แล้วกันนะครับ ปีศาจเลยเห็นพลังเขาน้อยกว่าผมอย่างนี้นะครับผม แพ้แน่ๆครับ ไปเดี๋ยวถ้าสู้โชว์40เพชร สู้ไปครับ ผมขอพนันนะครับว่าผมแพ้นะครับผม เพราะว่าเขาปั้นตัว เกโลเกโลนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ใช่ไหมใช่เกโลเกโลไหม ทีมฝั่งเขามีเกโลเกโลนะครับผม แค่หลอดเลือดก็น่าจะต่างกันเยอะแล้วนะครับ แต่ที่ผมก็ยิงไปก่อนเลยครับผม 270,000นะครับเขาหิวเลือดมาเต็ม เขายิงกลับมา 150,000นะครับผม เครื่องผมก็แหลกๆนิดๆนะครับ เพราะว่ามาจากโปรแกรมการอัดนะครับผม แต่ไม่เป็นไร ไม่ใช่อุปสรรคเขาไถมา 69,000นะครับผม กิโลกิโล ulti มา 200,000นะครับผม โอ้แรงมากเลยนะครับ อ๋อ นี่ผมเอาตัว damage มายืนหน้าแล้วเนี่ย มีหน้าล่ะ โอเคครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผม เริ่ม turn ใหม่นะครับผม ก็จะเป็นมาดูกันว่าจะสามารถปิดทีมเขาได้หรือเปล่า แต่เราเลือด2หลอดเลยนะครับ ถึงแม้ยิงไปเยอะแค่ไหนเขาก็ ฮิวกลับมาได้นะครับผม และฝั่งผมไม่มีตัวละครฮิวเลือดนะครับ ก็จะโดนอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม น่าจะจบแล้วนะครับ น่าจะไม่พ้น turn 3อย่างแน่นอน โอเค turn 2อาจจะไม่รอดหรือเปล่า โอเคครับ เกโลเกโลไม่มีลูกไฟนะครับผม ฝั่งเขาจะใช้เป็น Golden Ball damage หลักนะครับ เริ่ม turn ใหม่ถ้าผมรับ damage Golden Ball ในครั้งนี้อาจจะพอได้สวนอยู่นะครับ ยิงมา50,000โอเคครับ ผมพอได้สวนนะครับ เปิดได้แทงท็อปสร้างโล่ไปครับผม 32,000ก็ไม่เข้าโล่เลยนะครับผม และ Golden Ball ผมยิงไป4ตัว damage 130,000นะครับ ก็แทบไม่เข้าเลยนะครับ ฝั่งเขาไถมา Golden Ball ผมน่าจะ ยังไม่ตายนะครับผม Golden Ball ผมนี่ถึกจริงๆสมกับเป็นตัวละครที่ผมปั้นมาอย่างเหน็ดเหนื่อย โอเคครับอุ้ย ยื้อถึง turn ที่4นะครับผม ถ้าเขายิงช็อตนี้ไม่สามารถปิด Golden Ball ผมได้แล้วก็ จบ เรียบร้อยนะครับ ก็พลังไม่ใช่ทุกอย่างจริงๆนะครับผมแอนบอล combo และตัวเบต้าจะเป็นตัวตัดสินให้นะครับ โอเค และต่อไป พรุ่งนี้ผมอาจจะทำคลิปศึกดวลให้ทุกคนดูนะครับผม ศึกดวลประจำสัปดาห์นี้ครับ ผมก็ติด top 256นะครับผม ติดแน่ๆครับ น่าจะไม่มีใครแซงผมได้นะครับผม ไม่จะแซงได้ไง น่าจะไม่มีใครที่จะทำให้ผมตกกว่าอันดับ 256 ไปได้นะครับผม โอเค ก็คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับผมก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ